กินอยู่ข้างนอกพี่น้อง มีหน่อยกินตำหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง มีหน่อยกินตำหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง มีหน่อยกินตำหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเนาะ บ่เผ็ดดอกพี่น้องมันแดงซื่อๆ บักพริกสิบหน่วย ตำบักหุ่งเดียวๆ บ่มีหยังรบกวนเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องสายยา มันก็ต้องกินนะพี่น้อง บ่ได้ไปตลาดพี่น้อง กินเส้นมาม่า น้ำมันพี่น้องบ่กล้าซดดอก ตะเผ็ดให้ กินอยู่ข้างนอกพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มามากินตำบักหุ่ง ว่าสิบ่กิน บ่เผ็ดดอกพี่น้องมันแดงซื่อๆ บักพริกสิบหน่วย เราคนบ่คือกันค่ะพี่น้อง มักกินได้กินจั่งซั้นพี่น้อง อืม มีหน่อยกินตำหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง อืม เราคนบ่คือกันค่ะพี่น้อง มักกินได้กินจั่งซั้นพี่น้อง บ่ได้กินน้ำได้พี่น้องมันเผ็ด กินได้แต่เจ้าของ บ่ได้ไปตลาดพี่น้อง กินเส้นมาม่า บ่เผ็ดดอกพี่น้องมันแดงซื่อๆบักพริกสิบหน่วย นะคะ ความมักของแต่ละคนบ่คือกันค่ะพี่น้อง มักกินได้กินจั่งซั้นพี่น้อง กินส่ำมีนะพี่น้องเนาะ กินส่ำมี บ่ว่ากันพี่น้อง แต่ละคนบ่คือกันค่ะพี่น้อง มักกินได้กินจั่งซั้นพี่น้อง น้ำมันพี่น้องบ่กล้าซดดอก แต่เผ็ดหาย ว่าสิไปกินอยู่สนามหญ้า เกรงใจคน ว่าสิไปกินอยู่สนามหญ้า เกรงใจคน เนาะ มีหน่อยกินตำหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องอืม เราคนบ่คือกันค่ะพี่น้อง มักกินได้กินจั่งซั้นพี่น้อง น้ำมันพี่น้องบ่กล้าซดดอก ตะเผ็ดให้ อ๋อ กินอยู่ข้างนอกพี่น้อง บ่ได้ไปตลาดพี่น้อง กินเส้นมาม่า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาม่ากินตำบักหุ่ง ว่าสิบ่กิน มีหน่อยกินตำหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มาม่ากินตำบักหุ่ง ว่าสิบ่กินเด้อพี่น้อง มันเลยอยาก พริกๆฮ้อนๆ บ่เผ็ดดอกพี่น้องมันแดงซื่อๆ บ่พริกสิบหน่วย กินเส้นมาม่าแล้วนะพี่น้อง ตำบักหุ่งเดียวๆ บ่มีหยังรบกวนเลยพี่น้อง ว่าสิไปกินอยู่สนามหญ้า เกรงใจคน พี่น้อง มันเลยอยาก พริกๆฮ้อนๆ อืม นี่แหละพี่น้องสายยา มันก็ต้องกินนะพี่น้อง มีหน่อยกินตำหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้กินน้ำได้พี่น้องมันเผ็ดอะ เดี๋ยวแต่ของ ตำบักหุ่งเดียวๆ บ่มีหยังรบกวนเลยพี่น้อง มีหน่อยกินตามหน่อยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเราคนบ่คือกันค่ะพี่น้อง มักกินได้กินจั่งซั้นพี่น้อง น้ำมันพี่น้องบ่กล้าซดดอก ตะเผ็ดให้ เราคนบ่คือกันค่ะพี่น้อง มักกินได้กินจั่งซั้นพี่น้อง กินซ้ำมีนะพี่น้องเนาะ กินซ้ำมี บ่ว่ากันพี่น้อง